ครับสวัสดีครับ ทุกท่านทุกคน ยามเย็นลาวันนี้ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นด้วยล่ะกับวิดีโอนี้ลาเพื่อนนะ ช่วงห้าหกโมงเย็นเพื่อนนะ เอาลูกวัวออกข้างนอกคอกเพื่อนนั่นนี่ เพื่อนน่าเดี๋ยวนะ เอาออกนอกคอกเพื่อนใน รอบยี่สิบวัน ยี่สิบวันตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ออกนอกคอกเลยเพื่อนอยู่แต่บนปูน ครับวันนี้ก็ฝนมันแรง ฝนแรงก็เอาออกมาข้างนอกอีก ออกไปอยู่ข้างนอก ตื่นเต้นอย่างแรงเลยเนี่ยตื่นเต้นเลยเนี่ยวิ่งโอ้ยวิ่งเลยเนี่ยวิ่งหนึ่งในดูเลย ออกมาต้องวิ่งเลยวิ่งจนหอบเม็ดแรงนอนแหละ นอนแล้วเพื่อนหอบมัดแรง นอนหอบอยู่ นอนหอบอยู่เพื่อน มัดแรงเพื่อนมัดแรงเลยมัดแรงมัดแรง มัดแรงเพื่อน วิ่งตั้งแต่ออกมาวิ่งไม่หยุดเตี้ยเพื่อนแน่นอนหอบอยู่ เขาตื่นเต้นนะเพื่อน มันเขาไม่เคยได้เหยียบดินนะเพื่อนวันนี้พอมาเหยียบดินถึงมันน่าจะรู้สึกแปลกๆกันเพื่อนเขา อยู่แต่บนปูนนะ ซึ่งพอมาเหยียบดินถึงมันมียุบมีนวลอะไรเนี่ยมีความรู้สึกวายตีนนะวายตีนนะพวกว่านะ ตื่นเต้นด้วยนะ ตื่นเต้นวิ่งวิ่งเตือนวัดเลยเพื่อนนะวิ่งป่านี้วัดวิ่งจนอ้อมไปเนี่ย จนอ้อมจนวานอนจนวานอน เออ เอาออกข้างนอกบ้างเพื่อน ให้เขาได้สัมผัสผืนดินบ้าง ไม่ได้สัมผัสผืนดินเลยตั้งแต่เกิดมายี่สิบวันก็ไม่ได้สัมผัสเลยเพื่อนผืนดินนี่วันนี้เป็นวันแรกของเขา วันแรกเพื่อนตื่นเต้นวิ่งเอ้ยเพื่อนวิ่งได้ดูเลย เขาแวะมาทักทายเพื่อนๆละเพื่อนนะยามเย็นละเพื่อนนะบรรยากาศ วันนี้ สภาพดินควาอากาศก็วันนี้ไม่มีฝนเพื่อนไม่มีฝนฝนแรงดี ก็ บรรยากาศพลาดเลยเพื่อนนะ พลาดเลยเพื่อนนะบรรยากาศขอกลัวนะซุ่มไฟนะเพื่อน ซุ่มไฟอย่างแต่ห้าโมงเลยเพื่อนหยิกยุงหยิกริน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 เยอะเพื่อนนะ รินเยอะ แม่ก็ <laughs> ตัวลูลาพี่นี่แม่ก็ ตัวทุกล็อกลูลาเลยเพื่อน เข้ามาอยู่ ข้างนอกก่อนนี่กับลูกก็ ก็แวะมาทักทายกันแล้วเพื่อนเนี่ยคิดถึงกันเพื่อนเนี่ย <laughs> คิดถึงกันเพื่อนเนี่ยก็เนี่ยแวะมาทักทายเพื่อนกับวิดีโอนี่เราเพื่อนนะ กับวิดีโอยามเย็นกันแล้วเพื่อนเนี่ยก็เอาวัวออกจากคอกเพื่อนวันนี้ฝนมันแรงฝนเริ่มแรงวัวก็เริ่มออกนอกคอกได้เลย เริ่มออกมาหาหญ้าได้กินข้างนอกได้เลย ฝนมันแรงเลยผืนนี้มันก็ไม่แช่เพื่อน ช่วงก่อนมันเดินไม่ได้เพื่อนเดินถึงดินมันล้มหมด ดินมันเป็นแผลหมดซึ่งนี่ช่วงนี้ฝนแรงละ เริ่มจะโอเคเลยเนี่ยเริ่มทยอยออกมาหาหญ้ากินกัน หาหญ้ากินกันอยู่ ถ้าช่วงแรงมันบายนี่เพื่อนนะมันสุดยอดเลยมันบายนี่เพื่อนนะถ้าช่วงหน้าแรงนะมันสุดยอดแล้วเพื่อนนะ สุดยอดแล้วบรรยากาศยามเย็นเลยนะเพื่อนนะโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยเพื่อนนะ ดีมากเลยเพื่อนนะ นี่ตัวนู้นก็ทองอยู่เหมือนกันเพื่อนไม่กล้าเอาขึ้นไปสูงสูงแรงเพื่อนนะ กลัวกันนะเขาทองอยู่สี่ห้าเดือนแล้วตัว ไม่อ่านขึ้นสูงสูงไม่อยู่แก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 ่ขอก ส่วนตัวนี้ก็ ทองอยู่ห้าหกเดือนเหมือนกันเพื่อนตัวนี้ ก็ไม่กล้าพาขึ้นสูงมากเลยนะ อยู่ต่ำๆ <laughs> อยู่ต่ำๆเพื่อนนะบริเวณหน้าคอกเพื่อน บายนี่เพื่อนนะ ช่วงก่อนผมก็กางเต็นท์กางไอ้นอนอยู่แถวนี้เพื่อน เดือนแจงแจงเลยเมื่อเดือนเดือนง่ายที่ผ่านมานี่เพื่อนมันสงกรานต์โอ้โหเพื่อนนะ เดือนแจงเลยบรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนนะสุดยอด พอหน้าเดือนเดือนง่ายเพื่อนเดือนแจงโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ดีมากเลยเพื่อนนะผมจะชอบมานอนเพื่อนแถวนี้นี่ผมจะเอาเต็นท์มาแถวกลางนอนนี่แถวนี้เพื่อนกลางตรงนี้ก็ได้นี่เพื่อนหญ้าผมตัดไว้เตียนมัดเลยเพื่อน เตียนมัดหญ้าตัดไว้ สะอาดกลางเต็นท์กลางไอ้นอนนี่ผักพวกมาก็มากลางเต็นท์นอนกันเพื่อนนี่ กลางเต็นท์นอนกันแต่เด้อนี่ บริเวณหน้าคอกนี่แต่นี่กลางเต็นท์กลางไอ้ได้เพื่อนแต่นี่ เช้าเช้าบรรยากาศอย่างดีช่วงนี้เพื่อนนี่ บรรยากาศสุดยอดเลยช่วงนี้นะ เช้าหมอกเต็มภูเขาเลยเพื่อนหมอกโอ้โหเต็มภูเขาเลยเพื่อนนะช่วงนี้ นี่ด้านนี้เพื่อนนะเช้าถึงนี่โอ้โหเลยทะเลหมอกเลยเพื่อนนะทะเลหมอกเลย สุดยอดเลยเพื่อนช่วงนี้ พอพ้นเริ่มแรงนะเพื่อนนะโอ้โหไอ้ได้มันก็ดีนี่เพื่อน มันก็ดีก่อไฟกันเพื่อน <laughs> ก่อไฟหยิกรินนิดก็เย็น มาคุยหน้าหายเพื่อนเดี๋ยวนี้มาผุกผุกไอ้ค้อนได้หายหายพอดีก็โคนมายางกันกว้างนี้ซึ่งลังมายางนี่เขาเก็บไม่หมดเลยเพื่อนเก็บไม่หมดผุกผุกได้ผมก็ไปล้างมาก่อไฟ ใส่ไฟไอ้วัว อยู่วันนี้เพื่อน คนเลี้ยงวัวเพื่อนนะคนเลี้ยงวัวคนเลี้ยงวัว กิจกรรมก็จะอยู่วันนี้เพื่อนนะ รักแล้วชอบแล้วไม่รู้ทำฝือได้เพื่อนนะ เป็นกำลังใจให้กันเพื่อนนะทุกท่านทุกคนเพื่อนนะสู้กันต่อไปเพื่อนนะสู้กันต่อไป คุณแม่ผ่อนคลายวันนี้ออกมาจากขอเขาก็รู้สึกผ่อนคลายครับรู้สึกผ่อนคลาย บายเนื้อบายตัว ยางก็เก็บแล้วเพื่อนนะเก็บยางแล้ว ค่ายางที่เราต่อเช้าเพื่อนเก็บแล้ว เก็บใส่รอบตังตังไว้เนาะเดี๋ยวต่อเช้าก็จัดการแวก ต่อเช้าจัดการแวกเพื่อน ค่ายางที่เราเพื่อนได้ไล่วันเลย อย่าไปมดงบประมาณเพื่อนนะ งบประมาณมดเก็บยางเราแล้วเพื่อนทำมือเราเก็บยางเราค่าขี้ยางเราเพื่อน ค่าขี้ยางกันเราเพื่อนนะ <laughs> ต่อเช้าเพื่อนต่อเช้าต่อเช้าค่าขี้ยางค่าขี้ยางอ่าหนูอ่ากว้างให้เรา ล้ำไปตามเรื่องตามเราเพื่อนนะเอาตรงนั้นมามุนตรงนี้ ไปเรื่อยๆเพื่อนไปเรื่อยๆที่ผมบอกรักแล้วชอบแล้วมันเลิกไม่ได้เพื่อนมันเลิกไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงกันต่อ ก็โอเคนะเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปลาเพื่อนได้บอกแรกนึกติดวันนี่เพื่อนติดวันติดวันบ่อยมีคุยกับเพื่อนต้องคุยกันได้เรื่อยเพื่อนนะคุยได้เรื่อยเลยติดวันละเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปเพื่อนนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณเพื่อนทุกท่านทุกคนเพื่อนนะสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอนะการกดไลค์กดแชร์ไว้กันมาขอบคุณมากเลยนะขอบคุณจากใจผู้ชายคนนี้เลยเพื่อน ขอบคุณจากใจเลยเพื่อนนะครับก่อนจากลาก่อนไปก่อนนะเพื่อนนะให้เพื่อนทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงเพื่อนนะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเพื่อนนะ ครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมลาไปก่อนลาครับ